พบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะสำหรับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูเดียวมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงห้า และศูนย์ เด็กๆ ตั้งใจดูนะคะ
เรียงลำดับจำนวน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ จำนวนนับจำให้ดีเรามานับหนึ่งถึงสิบลันลันลาลองนับดูมาเรามานับพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันครับ หลังจากที่น้องๆ สามารถเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่าเท่ากัน ไม่เท่ากัน มากกว่า และน้อยกว่า โดยวิธีการจับคู่จำนวนกันไปแล้ว วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย และจากน้อยไปหามากครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ซึ่งคุณพ่อมีนัดกับคุณลุงพ่อค้าของสหกรณ์ในหมู่บ้านครับ คุณลุงพ่อค้าจะมาที่ฟาร์มของเราเป็นประจำเพื่อรับซื้อน้ำนมสดคุณภาพดีจากพวกเราครับ
พ่อกำลังจัดเรียงจำนวนถังนมตามแถบสีเพื่อนำไปให้ร้านค้าแต่ละร้านในหมู่บ้านโดยจะเรียงลำดับจากแถบสีของถังนมจากน้อยที่สุดไปหาจำนวนมากที่สุด น้องๆมาช่วยคุณพ่อเรียงลำดับจำนวนน้อยไปหามากกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่คือการเรียงลำดับจำนวนครับ ซึ่งเป็นการเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ไปหายังจำนวนที่มีค่ามากที่สุด เพื่อนเห็นว่าคุณพ่อมีถังนมที่มีแถบสีต่างกัน ซึ่งมีจำนวนถังนมตั้งแต่หนึ่งถัง สองถัง สามถัง สี่ถัง และห้าถังครับ และในตอนนี้ถังนมเหล่านี้ได้ถูกเรียงลำดับตามแถบสีจากจำนวนน้อยไปหามากแล้วครับ น้องๆสังเกตเห็นกันไหมเอ่ย นอกจากการเรียงลำดับจำนวนจะสามารถทำโดยการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากแล้ว การเรียงลำดับอาจเรียงจากมากไปหาน้อยได้ด้วยครับ อย่างนี้ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
หลังจากน้องๆ ได้รู้จักกับการเรียงลำดับจำนวนกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงความเก่งของเรากันแล้วนะคะ นี่คือดอกไม้เรียงลำดับค่ะ พลอยกำลังจะนำกระถางต้นไม้ไปวางระหว่างกระถางต้นไม้ที่มีดอกไม้ห้าดอก กับกระถางที่มีดอกไม้สามดอก เพื่อนๆว่ากระถางที่พลอยกำลังจะวางลงไปนี้จะมีดอกไม้ออกมากี่ดอกคะ
ว้าว ดอกไม้สี่ดอกสวยจังเลยค่ะ เพื่อนๆทายถูกกันหรือเปล่าคะ น่าสนุกจังค่ะ เอ ถ้าพลอยลองเอากระถางต้นไม้ไปวางระหว่างกระถางต้นไม้ที่มีดอกไม้สามดอก และกระถางที่มีดอกไม้หนึ่งดอกดูนะคะ เพื่อนๆว่าจะมีดอกไม้ออกมากี่ดอกคะ เอ๊ะ ทำไมมีดอกไม้แค่สองดอกนะ
น้องพลอยไม่ต้องสงสัยหรอกค่ะ เพราะนี่คือดอกไม้เรียงลำดับ น้องๆคงจะเห็นแล้วว่ากระถางต้นไม้เหล่านี้เรียงกันตามลำดับจำนวนดอกไม้ โดยเริ่มจากจำนวนมากไปหาน้อยค่ะ
ถ้าเกิดพลอยจะเอากระถางต้นไม้อีกกระถางไปวางไว้หลังกระถางที่มีดอกไม้จำนวนหนึ่งดอก จะเกิดอะไรขึ้นคะ จะมีดอกไม้กี่ดอกกันนะ คำตอบก็คือ กระถางต้นไม้ต้นนั้นจะมีจำนวนดอกไม้ศูนย์ดอก หรือไม่มีดอกไม้เลยค่ะ นั่นเป็นเพราะการเรียงลำดับจำนวนนี้เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อย และมีการลดลงของจำนวนที่น้อยลงทีละหนึ่งจำนวนค่ะ ฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งไปอีกหนึ่งจำนวนก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆมาช่วยพลอยเรียงกระถางดอกไม้ให้ถูกต้อง โดยจะต้อง เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ถ้าน้องๆเรียงได้ถูกต้อง ดอกไม้สวยๆจะบานออกมาค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย
เป็นยังไงครับน้องๆ สนุกกันไหมเอ่ย กับการเรียงลำดับจำนวนในวันนี้ น้องๆ อย่าลืมฝึกฝนการเรียงลำดับจำนวนบ่อยๆ นะครับ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จำนวนแรกต้องมีค่าน้อยที่สุด จำนวนต่อๆไปจะมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับครับ ส่วนการเรียงลำดับจากมากไปน้อย จำนวนแรกต้องมีค่ามากที่สุด จำนวนต่อๆไปจะน้อยลงน้อยลง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ และพบกับเรื่องราวสนุกๆจากตัวเลขกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนจากมากไปหาน้อยและจากน้อยไปหามาก เด็กๆคะ เด็กๆฝึกเขียนตัวเลข ฝึกเปรียบเทียบจำนวนแล้วก็ฝึกเรียงลำดับจำนวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ